<coughs> เข้าใหม่นะครับ คันนี้นะครับเป็น Mini Cooper S นะครับ Countryman นะครับ วิ่งแค่ สองพัน โลเองนะครับสองประมาณ สองพันห้าร้อย โลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด รถเพิ่งมาถึงเลยนะครับ รถใหม่มาก กลิ่นใหม่ยังอยู่ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ <coughs> รถเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ดูนะฮะ ใหม่มากเลยนะฮะ นี่รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่รอล้างนะฮะ รอเด็กมาล้างอยู่นะครับ ถ่ายวิดีโอให้ดูก่อน ใหม่ๆเลยนะครับ สองพัน กว่าโล ไม่ต้องบอกเลยนะครับ ว่าเดิมทั้งคันนะฮะ เดิมทั้งคันเลยนะครับ <coughs> ดูนะฮะ ภายในสะอาดมากนะครับ พลาสติกจากโรงงานยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ ดูนะฮะ ซื้อมาจอดอย่างเดียวเลยนะครับ เจ้าของล้างมาให้แล้วนะฮะ ไม่ต้องล้างเลยก็ได้นะครับ ใหม่มากนะครับ เดิมทั้งคันนะฮะ ล้านกว่าบาท ขับดีมากนะครับ รุ่นนี้ ขับดีมากนะครับ สีจริงสวยมากนะครับ ให้ดูนะฮะสวยๆเลย